สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพากันมา อ่ะสักครู่นะคะ คือเกดค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าไม่รู้ว่าตื่นเต้นที่จะได้กลับมา react หรือว่าตื่นเต้นเพราะว่า CRAVITY comeback นะคะ ซึ่งยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพากันมาติ่งนะคะ วันนี้นะคะเกดมาคนเดียวเหมือนเดิมนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดที่มีมายาวนานมากนะคะทำให้พากันมาเนี่ยจะไม่ค่อยได้ react นะคะ แล้วก็เวลา react เนี่ยก็จะไม่ครบกัน 3 คนนะคะ เพราะว่าพวกเราก็อยู่กันคนละที่แล้วเนาะ ก็ react อันนี้ก็จะเป็นเกดนะคะ แล้วก็จะมีลูกหมีตามมาไหมอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเมื่อคืนคุยกันก็คือ ลูกหมีก็จะ react เหมือนกัน แต่แบบ feel แบบ react ใคร react มันแต่ว่าลงในช่องพากันมา <laughs> ทุกคนก็คือการกลับมาครั้งนี้นะคะ เกดกลับมา react เพราะว่าหนุ่มๆ CRAVITY นะคะ ทั้ง 9 คนได้กลับมา comeback อีกรอบหนึ่ง เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากทุกคน เพราะว่า เหมือนจะหายไปหลายเดือนมากๆนะคะ แต่ว่าเกดจะต้องขอบอกก่อนเลยว่าเกดไม่ใช่สายวิเคราะห์นะทุกคน เกดก็จะมา react ว่า ดียังไงนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ตัว MV สักเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง บอกก่อนเลยว่า CRAVITY กลับมาครั้งนี้นะคะ ก็ คิดว่า mass นะคะทุกคน เพราะว่าเกดอ่ะก็แบบเตรียมอุปกรณ์มานะคะ นั่นก็คือหมวกกันน็อกนะคะ ทุกคนเอาไว้แบบใส่นะคะ เพื่อว่ารับแรงกระแทกความ mass ที่ CRAVITY กำลังจะได้รับนะคะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู การ comeback ของ CRAVITY ที่กลับมาในเพลง Gas Pedal นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเกดออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่ถ้าออกเสียงไม่ถูกหรือว่าอะไรยังไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะ ภาษาไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะทุกคน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู MV พร้อมๆกันเลย
Yeah. What's good? Yeah, it's like a dream I'm living. <laughs> 삶의 꽃이 피는 나를 비추는 저 해가 뜨고 지는 City to city 더 불타올라 미쳐도 loco 다 돌고 돌아 점점 사나워지네. 지켜봐 baby let me see you drop it low. 정상 위로 별을 따라 we climbing
โอ้ยน้องวันจี
올라가 내가 보여줄 테니. Yeah, 난 이 밤을 관통해 baby 쏟아사 그런 고민하지 마 어서 올라타.
ไทย อ๋อ
Tell me that you're ready. To the left now. Gas pedal, gas pedal, gas pedal, Run. 내게 미쳐. We swerving all night. 밟아 난 안 보여 너밖에 난 안 보여. Oh yeah.
To the right now. Gas pedal, gas pedal, gas pedal. 밟고 올라가는 속도 get a boost. 깔린 BGM은 easy rider risky life. Making on your track, gas gas 밟아 this curve 바닥이 더 뜨거워지게 난 나만 보고 girl. 두 손을 모아 하늘에 빌어. Only keep it real, I am.
น้องซองมี
Put my boomer, V12 engine, ready to zoom. 정상 위로 별을 따라 we climb and we climb. 올라가 네가 보여줄 테니 닿을 수 없는 한계까지 손을 뻗어봐.
วิดีโอมาก
So please tell me that you're ready. To the left now. Gas pedal, gas pedal, gas pedal. Run. 내게 미쳐. We swerving all night. 밟아 난 안 보여 너밖에 난 안 보여. Oh yeah. To the right now. Gas pedal, gas pedal, gas pedal. 녹아버릴 듯 뜨거운 신호 내 안에 네가 새겨진 이유. You know nobody can do what you do.
โอ้ ย
Do what you do. You know nobody can do what you do. Nobody can do what you do. To the left now.
โอ้ โห
Gas pedal, gas pedal, gas pedal. Run. 내게 미쳐. We swerving all night. 밟아 난 안 보여 걱정 따윈 집어쳐. Oh yeah. To the right now. Gas pedal, gas pedal, gas pedal. 천천히 붉어지는 도시빛. Ain't nobody 날 막을 수 없네. Ain't nobody 날 멈출 수 없네. 천천히 천천히 올라가 we run it down. 우리 빠르게 빠르게 가도 브레이크 절대 밟지 않아. 천천히 올라타 봐 every night 이렇게 빠르게 빠르게 가는데도 no break. To the left now. Gas pedal, gas pedal, gas pedal.
โอ้ โอ้ยปั
Gas pedal, gas pedal, gas pedal.
ง
To the right now. Gas pedal, gas pedal, gas pedal. Gas pedal, gas pedal, gas pedal.
จบแล้วทุกคนคือพูดได้ไหมพูดได้ไหมมันดีมากทุกคน คือเกดจะบอกว่า สำหรับคำครั้งนี้นะของ CRAVITY นะเกดคิดว่ามันปังนะทุกคนแล้วก็คือถ้าเทียบจากที่เพลงแรกอะ Based on the Rune ใช่ป่ะยันเพลงเนี้ยคือ เพลงเนี้ยเหมือน Starship ทุ่มทุนสร้างมากนะทุกคนด้วยความที่แบบว่าเฮ้ย CG กราฟิกต่างๆอะไรมันดีมากแล้วแบบคำครั้งเนี้ยน้องอุ๊ยเดี๋ยวแกถือกลับหัวมาตลอดเลยปะคือไม่ได้สังเกตอะคือตั้งใจจะยกมากินน้องซองมินอะ แต่ไม่ได้ดูว่าตัวเองอะกำหัวหรือเปล่าแต่แบบว่าซองมินโตขึ้นมากทุกคนแล้วคือแบบว่าแต่ละคนดีมากเอาจริงๆนะ เซริมอะเหมือน AI มากทุกคนเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนเขาไม่ใช่มนุษย์ที่ฉันสามารถจับต้องได้อะทุกคนแบบเฮ้ยเขาหล่อมากเขาหล่อแบบเขาหล่ออะส่วนน้องแอลคือแบบส่งผมทรงนี้คือแบบอุ๊ยหล่ออะคือหล่ออะแบบหล่อ ส่วน ชอบท่อนหนึ่งที่ของมินฮีใช่ปะที่มินฮีเป็น center ที่มินฮีอยู่ตรงกลางคือแบบโอ๊ยมาเอาอะไร มาเอาอะไรกับฉันคือแบบตายได้ตายนะจุดนั้นเพราะว่ามินฮีอะเวลามัดผมมาแล้วไว้ผมยาวมัดผมใช่ปะแล้วผมสีนี้คือแบบพ่อหลุดมาจากอนิเมะหรือเปล่าหลุดมาจากอนิเมะเรื่องไหนหรือเปล่าคือแบบดีมากยิ่งตรงที่เป็น center อะคือแบบเฮ้ยหล่อมากและอีนี่ก็จะตายทุกครั้งที่มินฮีเป็น center แต่ว่าที่ main น้องซองมินนะคะ <laughs> แล้วก็จองโมคือหล่อมากคือเดี๋ยวเกดไม่รู้ว่าเกดจะชมครบทุกคนหรือเปล่าแต่แทยองอะหล่ออยู่แล้ว ป่าทรงก็คือดีมากเลิศมากเยี่ยมมากเดี๋ยวไล่ก่อนนะแล้วก็วันจินน้องวันจินแบบ คือแบบบางทีอะน้องก็มีมุมเท่แต่บางทีน้องก็มีแบบมุมแบบ เฮ้ยมันเป็นแบบ น้องที่แบบพยายามเท่ทุกคนเข้าใจปะยิ่งที่มีแบบเชือกเป็นเปียนะแบบอุ้ยยายอาหมวยคือน่ารักมาก ส่วนน้องซองมินพูดได้เลยว่า จะพูดว่าอะไรดีคือซองมินนะหล่อมากทุกคนเพราะว่าเกดอะมักจะบอกตัวเองเสมอว่าอย่าไว้ใจมักเน่แล้วเกดก็ไม่เคยไว้ใจเมนตัวเองเลยว่า เกดภาวนาทุกครั้งว่าคำครั้งนี้ยังไงน้องซองมินก็หล่อมากและก็หล่อจริงๆจ้าแบบอุ้ยทำไมหล่อได้ขนาดนี้ <laughs> แล้วก็อูบินอีกคนหนึ่งค่ะทุกคนเกือบลืมไปนะคะสำหรับอูบินนะคะเกดก็คิดว่า เป็นคนที่แบบ high note ยังคงดีอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็แบบชอบอูบินชอบการ high note ของอูบินอะเพราะว่านี่ว่าอูบินเป็นคนที่เสียงเพราะมากและสำหรับเกดคิดว่าอยากแบบว่าอยากเห็นอูบินในร้องเพลงแบบประกอบซีรีส์ซิทคอมอะไรแบบนี้ด้วยเพราะว่าเสียงอูบินอะเป็น เขาเรียกอะไรอะสำหรับเกดคิดว่าเสียงอูบินอะเพราะนะด้วยความแบบเป็น vocal แล้วก็ high note ด้วยแบบ สิ่งที่ทำประทับใจก็น่าจะเป็น high note ของอูบินอันนี้คือแบบประทับใจสุดแล้วนะคะน่าจะครบแล้วนะเดี๋ยวถ้าขาดเหลืออะไรคือคอมเมนต์บอกได้นะทุกคนเพราะแบบว่าเกดก็แบบ นะแบบไม่รู้จะชมใครเลยคือมันดีทุกคนนะแต่ว่าพูดถึงอะ ไม่รู้จะติยังไงแต่แบบ ยังรู้สึกแบบว่ามันยังวิบวับวิบวับอยู่อะบางฉากบางตอนก็แบบวิบวับวิบวับอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ Starship น่าจะคงคอนเซปต์ให้ CRAVITY ว่าคุณจะแบบ comeback รอบไหนก็แล้วแต่ก็ยังมีวิบวับวิบวับมีแสงไฟแบบ อย่างเงี้ยอยู่นะคะทุกคน อ่ะเอาเป็นว่านะคะสำหรับ CRAVITY ในการ comeback ครั้งนี้เกดชอบมากด้วยความที่กราฟิก CG ดีมาก และผู้ก็หล่อมากขึ้นทุกๆวันนะคะทุกคน แต่ในความหล่อนะอ่ะเราพูดเรื่องตัดทิ้งเรื่องความหล่อกันก็คือทุกคนมีความสามารถนะคะ แล้วก็ทุกคนก็คือพยายามมากจริง ๆนะคะ ทุกคนในการ comeback แต่ละครั้งเนี่ยก็จะเห็นว่าเออน้องๆทั้ง 9 คนเนี่ยพยายามมากๆพยายามแบบ ที่จะให้มันออกมาดีนะคะ แล้วก็พยายามทำเพื่อ RAWBITY นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกครั้งที่ไม่ว่าจะมีคอนเสิร์ตหรือใด ๆนะคะ เด็กๆก็จะพูดขอบคุณนะคะ แล้วก็พูดอยากเจอ RAWBITY มากๆ ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะทำให้ CRAVITY เนี่ยได้เจอแฟนคลับค่อนข้างน้อยมาก ด้วยความที่ตัวเองอะเดบิวต์มาในช่วงที่แบบกำลังเกิดโควิดพอดีนะคะ การเจอแฟนคลับเนี่ยก็คือน้อยมากจริงๆ แต่ว่าพวกเราก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ เพราะว่าเกดก็เป็น RAWBITY เหมือนกันนะคะทุกคน โอเคอะเกดไม่พูดมากสำหรับการ react ครั้งนี้นะคะ หากเกดผิดพลาดหรือใช้คำพูดผิดพลาดประการใดพูดไม่ชัดออกเสียงไม่ชัดหรือมีคำพูดเนื้อหาที่แบบอุ๊ยฟังแล้วไม่โอเคเลยขัดหูอะไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องพากันมาของพวกเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางติดต่อแบบไหนก็ตามนะคะ ช่องทางไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามแล้วก็เอ็นดูเด็กๆนะคะ CRAVITY ทั้ง 9 คนจากค่าย Starship ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากรู้จักจังอะไรอย่างเงี้ยก็เข้า Twitter เลยจ้า แล้วก็พิมพ์ว่าขาย CRAVITY ให้หน่อย อยากรู้จักจังอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมีพวกเหล่า RAWBITY นะคะ ยินดีไปขายให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ยังไงก็วันนี้นะคะเกดนะคะ แล้วก็พากันมานะคะ ซึ่งมีเกดมาคนเดียวนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย อันยอง <laughs>